คุณคะถอดเสื้อฉันออกหน่อย
ถอด
ถอดเสื้อค่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะถอดถอดก็ถอดครับ เอ้ย อุ๊ย
ฮัลโหลพ่อ ตอนนี้หนูมีผัวแล้วนะคะ เขาได้หนูแล้วค่ะพ่อต่อไปเนี้ย พ่ออย่าหาแฟนให้หนูเลยนะ
สวัสดีครับพ่อ บ๊ายบายครับ
ขอโทษนะคะ คือขอโทษค่ะที่รบกวน
เออ
ไปแล้วนะคะ
ครับเดี๋ยวก่อนครับนี่นี่คุณเป็นใครเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านประธาน
แล้วนี่สรุปว่า ฉันมีเมียแล้วเหรอ
คงงานมาครับ ไปกันเถอะครับ
อะไรต่อเนี่ย
เอ้า นี่เมียผมนี่
ฉันขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่ทำแบบนั้นกับคุณไปอ่ะ คือฉันมีเหตุจำเป็นจริงๆนะคะ ฉันต้องรีบไปแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อ
ขอตัวนะคะ
คุณคุณครับไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวล้มนะ
สั่งออเดอร์ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
แกมาส่งอาหารช้า ฉันจะ complain แก
ฉันขอโทษจริงๆค่ะพอดีว่าฉันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะ แต่ขอร้องละค่ะอย่า complain ฉันเลยนะ ฉันต้องเอาเงินไปรักษาแม่อะ ถ้าคุณ complain ฉันฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยค่ะ
ไม่รู้แหละ แกทำให้ฉันได้ทานอาหารช้า ยังไงแกก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ จะให้ฉันรับผิดชอบยังไงคะแต่ฉันขอร้องนะคุณอย่า complain ฉันเลยนะคะ
งั้นแกก็ไม่ต้องเก็บเงินฉันสิ ฉันจะได้ไม่เอาเรื่องแก
อ้าวมะเหมี่ยว
สวัสดีค่ะบอส
มะเหมี่ยวก็เป็นคนที่หน้าตาดีนะ แต่ทำไมใจดำแบบนี้ล่ะ
ก็บอสคะอี คนส่งอาหารเนี่ยมันมาส่งอาหารให้มะเหมี่ยวช้าแล้วมะเหมี่ยวผิดตรงไหนคะ
ก็นั่นสิ งานส่งอาหาร ก็เป็นแค่งานง่ายๆ
นั่นสิ งานส่งอาหารก็เป็นงานง่ายๆใช้แค่แรงไม่ต้องใช้สมองด้วยซ้ำ
งั้นเอางี้ไหมครับ คุณมะเหมี่ยวก็ไปส่งอาหารแทนน้องเขา
อะไรนะคะนี่
ก็เมื่อกี้คุณมะเหมี่ยว เพิ่งพูดไป ว่างานส่งอาหาร เป็นงานที่ง่ายๆคนที่มีศักยภาพแบบคุณมะเหมี่ยวเนี่ย น่าจะทำได้นะครับ
คุณคะ ออเดอร์เนี้ยฉันมาส่งช้าเองอะเดี๋ยวฉันไม่คิดเงินก็ได้ค่ะ
เอาเถอะหน้า เอาไป ผมให้เวลาคุณหนึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดคุณส่งออเดอร์ไม่ครบตามจำนวน ผมจะไล่คุณออก ถอดเสื้อด้วยครับ ออเดอร์อยู่ในโทรศัพท์นี้แล้ว ส่งตามนี้เลยนะครับคุณมะเหมี่ยว
โอ๊ยบอสอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็แค่ สั่งสอนพนักงานผมอะ งั้นเอางี้ไหมครับ ระหว่างเนี้ยคุณก็ขึ้นไปรอในห้องทำงานผมก่อน ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณด้วยอะ เชิญครับ คุณพักผ่อนตามสบายเลยนะครับ นี่ห้องทำงานส่วนตัวผมเอง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เย็นดีไหม
ค่ะ
แล้วคุณส่งออเดอร์ส่งอาหารแบบเนี้ย คุณไม่ร้อนเหรอครับ
ร้อนสิคะ
เออว่าแต่ คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเมยค่ะ
ผมชื่อแน็กนะครับ อืมผมได้ยินมาว่า แม่คุณไม่สบายเหรอครับ แล้วคุณทำงานแบบนี้ คุณมีเงินพอส่งให้ ทางบ้านเหรอครับ
ไม่พอหรอกค่ะ ฉันก็เลย รับออเดอร์เยอะๆ บางวันก็ไปส่งช้าบ้าง ส่งไม่ทันบ้างอะค่ะ ค่ารักษาแม่ของฉันแพงมากเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นั่นลูกคุณตอนเด็กเหรอคะ
ครับ ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ น่ารักดี ฉันหมายถึง รูปค่ะ
คนในรูปได้ไหมครับ
นี่ค่ะ ของที่ลูกค้าสั่งอ่ะ
ทำไมมาช้าจังอ่ะ ฉันรอตั้งนานเนี่ยรู้ไหม ระวังนะเดี๋ยวฉันจะ complain เธอ
ขอโทษจริงๆค่ะ มาแล้วค่ะ
ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้เนี่ยรู้ฉันว่าเสียเวลากับเธอไปตั้งมากมายขนาดไหนนะคะฉันจะไปทำงานอย่างอื่นก็ไม่ได้ไปทำต้องมายืนรอเธออยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
ขอโทษจริงๆค่ะคุณลูกค้าพอดีว่าเกิดปัญหานิดหน่อยค่ะ
นั่นมันเรื่องของเธอหน้าที่ของเธอคือต้องมาส่งของฉันให้ตรงเวลาสิแล้วนี่ รู้ไหมฉันเสียเวลาไปตั้งมากเท่าไหร่แล้วงานของฉันอาจจะทำยังไงฮะทำไมเธอถึงไม่มีความรับผิดชอบขนาด
โอ้ เอาไปเลยไปไม่กินแล้วจ่ายเงินมาด้วย จ่ายเงินมา
ขอโทษจริงๆนะคะ ไม่มีอะค่ะ
โอ้ยไม่มีอีกแล้วจะทำยังไงเนี่ย
โอ้ขอโทษจริงๆนะคะมันเกิดปัญหานิดหน่อยอะค่ะ
ไม่สนไม่แคร์จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้
เสร็จแล้วค่ะบอส
เธอมาช้าหนึ่งนาที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉันไล่เธอออก
อะไรคะบอส มะเหมียวมาช้าแค่หนึ่งนาทีเองนะคะบอสถึงกับต้องไล่มะเหมียวออกเลยเหรอ บอสรู้ไหมว่ามะเหมียวเพิ่งเจออะไรบ้างอะมะเหมียวเจอทั้งแดดทั้งลม ไหม้ไปหมดแล้วเนี่ยแล้วลูกค้าก็ยังด่ามะเหมียวชอชอชออะแล้วโดนดูถูกด้วยนะบอส
ทีนี้คุณเข้าใจเลยครับคุณมะเหมี่ยว ว่าน้องเขารู้สึกยังไงอ่ะ เขาก็รู้สึก เหมือนที่คุณมะเหมี่ยวรู้สึกนั่นแหละครับ ผมจะบอกอะไรคุณมะเหมี่ยวให้นะ ว่างานทุกงาน ไม่มีงานไหนที่ง่ายเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรไปดูถูกใคร เราต้องให้เกียรติกับทุกอาชีพ ผมจะให้ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนกับคุณมะเหมี่ยวแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีครั้งต่อไป ผมไล่คุณออกแน่
ขอบคุณบอสมากเลยนะคะที่ให้โอกาสมะเหมี่ยวอ่ะ มะเหมี่ยวสัญญาค่ะว่ามะเหมี่ยวจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว แล้วฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่คุณจะไปไหนอ่ะ
ก็ ไปรับออเดอร์ต่อไงคะ
ทำไมเมียประธานบริษัท Action Group ต้องไปส่งอาหารอีกอ่ะ เอ้า ก็เมื่อกี้ คุณโทรบอกพ่อของคุณ ว่าผมเป็นสามีคุณ ได้เสียกันแล้วด้วย แล้วไม่พอ คุณยังมาจุ๊บแก้มผมอีกอ่ะ
ฉันขอโทษค่ะ ฉันแค่ พูดไปอย่างนั้นน่ะ ฉันไม่อยากให้พ่อมายัดเยียดผู้ชายให้ฉันอีกอ่ะ ฉันขอโทษนะคะ เมื่อกี้ ฉัน แค่ แกล้งทำไปอย่างนั้นนะคะ
คุณแกล้งอย่างนั้นเหรอ แต่ผมคิดจริงอ่ะ คุณรู้ไหม ว่าคุณเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะ ที่หอมแก้มผมอ่ะ คุณผิดผีผมคุณต้องรับผิดชอบผมดิ
คุณจะบ้าเหรอคะ เรา เพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรกอะจะให้รับผิดชอบอะไรคะ
ผมไม่สน ยังไงคุณต้องรับผิดชอบผม เข้าใจไหม แต่ถ้าคุณไม่ยอมเนี่ย คุณต้องให้ผม ผิดผีกับคุณคืนบ้างนี่เลย อืม โอเค ทีนี้เราสองคนก็ต่างผิดผีกันแล้ว ผมจะเป็นคนรับผิดชอบชีวิตคุณเอง ต่อจากเนี้ย ผมจะให้คุณมาทำงานที่บริษัทผม ส่วนค่ารักษาพยาบาลของแม่คุณนะ เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง ตกลงไหม
ค่ะ
ฉันเองไม่รู้มันรักเธอเท่าไหร่ จะตอบเธอฟ้าก็กลัวว่าจะน้อยไป เรื่องของหัวใจนะ คำนวณอะไรอะไรไม่ได้เลยหากจะถามว่าหัวใจ ของฉันนั้นมันคิดถึงเธอเท่าไหร ไม่รู้ว่าจักรวาลจะพอไหม ไม่มีเครื่องมือวัดได้ให้เช็คว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหน คงทำไม่ได้จริงๆ